สวัสดีค่ะ วันนี้ปลาหยางจะมารีวิว มาม่าถ้วยร้อนแจ่วฮ้อนแซ่บค่ะ แค่มีน้ำในอุณหภูมิปกติ ขวดเดียวก็สามารถกินมาม่าได้ ช้อนส้อมมีพร้อม เราแค่แกะซอง เอาถุงที่บรรจุห่อที่เขาไว้เหมือนกับมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นวัตถุของเขา ใส่ใต้ถ้วยแล้วก็ใส่ถ้วยของมาม่าอีกทีนึง ปิดฝาเลยเทน้ำแล้วก็ปิดฝาเลยจ้า เพียงแค่นี้เราก็รอเวลา นี่ควันเริ่มขึ้นฉุยๆแล้วเร็วมาก พูดเลยว่าเร็วมาก ไม่ถึงนาทีอ่ะควันควันเริ่มขึ้นแบบถ้วยข้างล่างร้อนแล้ว แอบเปิดดูสักหน่อยมาม่าสุกไอ้ยังอันนี้ยังไม่ถึงห้านาทีนะคะ น่าจะประมาณแค่สองนาทีเองอะ ลองตักดูซิ อ่ามาม่ายังไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ อ่า ปิดฝาหน่อย รออีกสักแป๊บ นี่อันนี้ครบห้านาทีแล้วนะคะ เส้นนิ่มแล้ว วู้ ควันร้อนฉุยมาก เป็นอะไรที่สุดยอด สุดยอด นี่เลย พร้อมรับประทานจ้า ไหนเจ๊ลองชิมหน่อยสิ เป่าด้วยนะมันร้อน เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ ว้าว ยกนิ้วเยี่ยม มื้อพิเศษในวันที่หนีลูกเที่ยวงานมีตติ้งค่ะ